สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับหนูสองคนอีกแล้วนะคะ กับหนูกิ่งถามคุณหมอกิ๊ฟนะคะ
อืม เย้สรุปเป็นหนูสองคนไม่ใช่เป็นหมอ
คุณหมอกิ๊ฟ <laughs> หนูสองคน ก็วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาคุยกัน เรื่องที่หนูจะมาถามคุณหมอกิ๊ฟก็คือว่า
อืม
หนูอยากกินน้ำมันปลา
น้ำมันปลา
น้ำมันปลา
ทำไมถึงอยากกินนะ
เพราะว่าคุณนาบอกมาว่า หนูควรจะกินน้ำมันปลา
แล้วทำไมคุณอาถึงบอกว่าให้หนูกินน้ำมันปลา
เพราะว่า ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าไม่รู้เขาบอกว่าเขากินน้ำมันปลาทุกวันเลย หนูก็เลยคิดว่าเออหนูควรจะต้องกินน้ำมันปลาทุกวันบ้าง
แต่เขาไม่ได้บอกข้อดีอะไรเลยใช่ไหม
ก็ไม่ได้บอกนะ
อ่าโอเค แล้วสรุปยังไม่รู้ตอนนี้ก็งง
ก็คิดว่าอ่ะช่วยเรื่องสมองอ่ะสมองสมอง
อ่ะสมองสมอง
สมองดี
อ่า
อ่ะประมาณนั้น
อย่างอื่นไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ก็คืออันดับแรกเลยจริงๆแล้วเรื่องของน้ำมันปลาเรียกภาษาอังกฤษว่า
อืม
fish oil อันนี้คือสำเนียงไทย สำเนียงภาษาอังกฤษ
<laughs> fish oil fish oil <laughs>
<laughs> ก็น้ำมันปลาตัวนี้จะประกอบไปด้วยสารที่เขาเรียกว่าโอเมก้าสามหรือโอเมก้าสามนั่นเอง
อืม อืม ยงแค่สาม
ทีนี้โอเมก้าสามอ่ะจริงๆแล้วคนเราก็โอเมก้าสามโอเมก้าสามเราก็งงๆไม่รู้โอเมก้าสามคืออะไรถูกปะเคยได้ยินไหมโอเมก้าสาม
ใช่ ก็เคยได้ยินนะกินปลาอะไรเงี้ยได้โอเมก้าสาม
ในโอเมก้าสามอ่าจริงๆโอเมก้าสามเนี่ยเป็นไขมันไม่อิ่มตัว
อืมไม่อิ่มตัว
ไขมันที่เรารับเข้ามาเนี่ยมันมีไขมันแบบอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัว
อืม
เนาะไขมันอิ่มตัวก็ได้แก่พวกไขมันจากสัตว์ไขมันหมูอันนี้เป็นไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวก็แบ่งออกเป็นหลายฟอร์มอีกเหมือนกันไขมันปลาเป็นหนึ่งในรูปของไขมันไม่อิ่มตัวที่มีฤทธิ์ไปช่วยทำให้ร่างกายลดการอักเสบได้
อืม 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 อืม
อ่า ก็ชื่อภาษาอังกฤษนอกละกันยากเนาะก็สรุปก็คือน้ำมันปลา
อืม
มีฤทธิ์ช่วยเรื่องลดต้านการอักเสบลดอักเสบ
มัน มันต้านการอักเสบอะไรอ่ะมันในร่างกายเรามีการอักเส่บอะไรบ้าง
ในร่างกาย อาจริงๆจริงๆในร่างกายคนเราเนี่ยเกิดการอักเสบมากมายเลยไม่ว่าจากการเกิดบาดแผลในจุดต่างๆง่ายๆเลยจริงๆเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนกับบริเวณที่เลือดมันวิ่งกระแสเลือดวิ่งอยู่ตลอดเวลาถูกไหมถ้าปัจจัยที่ทำให้เลือดเกิดการหนืดข้น
อืม อืม
เช่นอ่ามีภาวะของเรื่องน้ำตาลในเลือดเยอะสูงขึ้นมีไขมันอิ่มตัวไขมันที่กินเข้าไปในเลือดอ่ะมันเยอะไขมันไม่ดีในเลือดล่องลอยอยู่เยอะเต็มไปหมดมีไตรกลีเซอไรด์อยู่ในหลอดเลือดเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็คือเลือดเกิดการหนืดข้นมากขึ้น
อืม อืมอืม อืม อืม
จะทำให้โอกาสที่มันเกิดการปะทะผนังหลอดเลือดมากๆไอ้พวกเหล่านั้นนะที่มันหนืดๆอ่ะ
อืม
มันก็จะไปปะทะวิ่งปะทะวิ่งปะทะตุ้ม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 ชนเสร็จหลอดเลือดก็เกิดการบาดเจ็บ อ่า
อ๋อมันก็เป็นการอักเสบของหลอดเลือดในร่างกาย
ใช่การอักเสบของหลอดเลือดเนี่ยเป็นต้นตอสำคัญของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อันนี้เป็นภาษาแพทย์
คืออะไรเราไม่รู้ตอนเลือดละ
<laughs> โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่าโรค เอ็น ซี ดี ชื่อย่อนะ โรคนี้มันก็เป็นโรคที่เขาเรียกว่า non communicable disease
อืม
คือแปลว่าโรคที่มันไม่ติดต่อแหละ แล้วมันเป็นเรื้อรัง
ซึ่ง
ก็มีเบาหวาน
อืม อ๋
มีความดัน
อ อ่า
ไขมันในเลือดสูง
อืม
โรคมะเร็ง โรคทางเดินหายใจ
อืม
หรืออุดกั้นเรื้อรัง อะไรแบบนี้มันก็จะมี list ของมันอยู่ว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมีอะไรบ้าง
อ๋อคืออย่างนี้ก็แปลว่าถ้ากิ่งกิน fish oil อ่ะกิ่งก็จะช่วยป้องกันตัวเองจากโรคเหล่านี้ได้
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้อัตราคนที่ตายจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อืมอืม อ๋อ
ป้องกันได้ Fish Oil เนี่ยมีงานวิจัยรับรองเลยว่าสามารถป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดที่พูดไปเมื่อกี้ได้
แต่ว่าหนูอย่างหนูเงี้ยอายุเด็กๆยังอายุไม่มากกินก็คือยังคือมันจะเห็นผลมันจะมีประโยชน์ขนาดนั้น
อืม คือจริงๆแล้วอ่ะคนเราอย่างที่บอกว่าถ้าเราเริ่มต้นป้องกันตัวเองแต่วันนี้ ตอนวันนี้เราอายุอาจจะอ่ะสามสิบต้นๆ
อืม
ยี่สิบปลายๆอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆอยู่
มันก็จะทำให้ในอนาคตเนี่ยโอกาสเกิดโรคเราก็จะน้อยมากถ้าเราเริ่มต้นเร็ว
อ
อื
มืก็คือป้องกันก่อนที่จะรอให้เป็นแล้วค่อยมาทานเพราะบางที่บางทีการฟื้นฟูมันก็ไม่ได้ฟื้นฟูได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ม ใช ใช่ถูกต้อง ทีนี้อันดับแรกเลยที่บอกว่าโอเมก้าทรี
อืม
อ่ะ fish oil เนี่ยเวลาเราไปเลือกดูใช่ไหม อยากไปซื้อใช่ไหม
อืม ใช่หนูอะอยากซื้อ fish oil เนี่ยหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปซื้อ
อ่ะหนูแพนจะไปซื้อที่ไหน
ยี่ห้ออะไรดีหนูต้องดูจากตรงไหน
ไปซื้อที่ร้านขายยา
ร้านขายยาแถวเนี้ย
อ่า ก็ถ้าไปซื้ออันดับแรกเลยเราจะต้องดูสารที่อยู่ข้างใน Fish Oil ก็คือประกอบไปด้วยอะไร
อืม
ก็คือมีค่า อี พี เอ กับดี
อืม
เอช เอ
อืม
อี พี เอ และ ดี เอช เอ เนี่ย อี พี เอ จะช่วยเรื่องหัวใจ ช่วยเรื่องหลอดเลือด
อี พี เอ หัวใจหลอดเลือด
ลดการอักเสบที่พูดมาเมื่อกี้
อืม
อ่า และ ดี เอช เอ ช่วยเรื่องอะไร
ดิเชเรื่องสมอง
สมอง อ่า
สมองฉับไวอย่างนี้เหรอ
สมองเหมือนกับความคิดความจำการอ่านอะไรอย่างเงี้ย สารสื่อประสาทในสมองอะไรอย่างเงี้ย ดี เอช เอ ช่วยเรื่องเกี่ยวกับสมอง คิดง่ายๆน้ำมันปลาช่วยสองเรื่อง
อืม
แต่หลักๆแล้วเราโตแล้วอ่ะ เราก็อยากจะเน้นในเรื่องของป้องกันโรคพวกนั้นมากกว่าโรคหัวใจโรค
อืมโรคหัวใจหลอดเลือด
อ่า โรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ย
ไขมันในเลือด
มันแปลว่าอะไร คำว่าโรคหัวใจก็คือเส้นเลือดหัวใจตีบ อ่า เส้นเลือดหัวใจตีบเสร็จก็จะเจ็บแน่นหน้าอกใช่ไหม
อืม อืมอืม
เออ หลอดเลือดหัวใจก็ตีบตีบตีบไป
อืม
หลอดอะไรอีก รู้ไหม
ไม่รู้ <laughs> บอก
นอกจากเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วก็ยังมีเรื่องของหลอดเลือดสมองตีบที่กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็เดินไม่ได้ไง
อืม อ๋อ เออความจริงใครนะที่เป็นพี่ป้าที่
อืม
รู้จักอะไรเงี้ยอายุสามสิบกว่าๆเองอ่ะก็ตายด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดใช่ไหม
อ่า ตายไปแล้ว ใช่อ๋อใช
ที่เขาอายุสามสิบ่
ก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยเขาก็เป็นคนอ้วน พอเป็นคนอ้วนใช่ไหมก็เริ่มเริ่มพออายุตอนอายุน้อยๆหน่อยสามสิบธรรมดาก็ยังไม่ค่อยเป็นอะไร
อืม
พอเริ่มมากกว่าสามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดไปอ่ะก็เริ่มแย่ลงเพราะว่ามันเกาะไปเรื่อยๆใช่ไหมหัวใจเส้นหัวใจก็ตีบ
อืม อืม เนาะความจริงความจริงแบบ อายุน้อยก็ยังก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีความเสี่ย่งน้อยกว่าคนที่อายุมาก
ใช ถูกเพราะว่าปัจจุบันนี้มันอาหารการกินเรามันไม่ดีแล้วอะ
อืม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 
อาหารก็กินแบบที่เขาปรุงมาอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดกินแบบอะไรอาหารทอดอาหารมันซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาใช้น้ำมันอะไรทอดประกอบอาหารเป็นต้น
อืม อืม อย่างนี้ถ้าหนูจะไปซื้อตัว fish oil เนี่ยหนู
<laughs>
หนูคนอ่ะหนูดู อี พี เอ ดี เอช เอ แต่ว่า
เออ
มันต้องมันต้องมีค่าประมาณไหนอะอย่างสมมติเวลาไปดูมันก็เห็นแบบ fish oil พันมิลลิกรัม fish oil ห้าหมื่นมิลลิกรัมยังมีเลยอะ
อ่า เออ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยนะ Fish Oil เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวตั้งต้นก่อนว่ามันมีโอเมก้าทรีเท่าไหร่
อืม
โอเมก้าทรีมันจะเขียนว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมแต่เราก็มาดูว่าโอเมก้าทรีมันแยกออกมาเป็น
อืม
อี พี เอ เท่าไหร่ ดี เอช
อืม
เอ เท่าไหร่
อืม
ซึ่งไอ้ค่า อี พี เอ ดี เอช เอ แล้วก็ other ถูกต้องไหม
อ่า other other
สองอย่าง <laughs>
<laughs> other อ่ะ
อ่า other omega ทรีเนี่ยมันเท่าไหร่ก็คือไอ้สามตัวเนี้ยบวกกันมันก็จะเป็นค่ารวมของโอเมก้าทรีทั้งหมด
อ่า อืม อืมซึ่งหนูควรจะดูประมาณเท่าไหร่อะถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ย อี พี เอ ควรจะเท่าไหร่
อ่าหลักๆเริ่มต้นเลยจริงๆเขาก็แนะนำว่าโอเมก้าทรีเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน มิลลิกรัม per day ต่อหนึ่งวัน
อ่า
แล้วก็มาดู
อืม
อี พี เอ อี พี เอ เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก คือมันอยู่ที่ว่าระดับค่าไขมันที่เราผิดปกติอะเออเราไปตรวจเลือดมา
อืม
เราจะมีค่าไขมันดี ไขมันเลว ไขมันไตรกลีเซอไรด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ค่าคอเลสเตอรอล
อืม
เราก็ต้องมาดูค่าเลือดด้วยว่าค่าเลือดเราอ่ะมีค่าไขมันไม่ดีอ่ะมันเยอะน้อยแค่ไหน
อืม อืมอืม
เราตั้งใจจะลดลงมายังไงและเพิ่มไขมันดีไปขนาดไหน
อืมอืม
แต่ถ้าจะเอาโดสที่มันแบบ effective คือแบบดีๆไปเลย
อี พี เอ ก็ต้องเป็นประมาณ
สองถึงสี่ร้อยมิลลิกรัม
สองร้อยถึงสี่ร้อยมิลลิกรัม
ใช่ สูงๆก็เป็น
แล้ว
สี่ร้อย กว่าๆมิลลิกรัมไปเลยได้
อืมแล้วดี เอช เอ อะค่ะ
ดี เอช เอ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองสามร้อย
ก็คือต่ำลงมาหน่อย
ต่ำลงมานิดนึงก็คืออัตราส่วนคือ
อ่า
อี พี เอ ก็จะสูงกว่า
สมมติ อี พี เอ สี่ร้อย ดี เอช เอ ก็ประมาณสามร้อย
อ่า
อี พีเอ สามร้อย ดี เอช เอ ก็ประมาณสองร้อย
อ่าถูกต้อง
อ๋อ
เก่งมาก
<laughs> ไม่แต่คือหนูอะเห็นแบบ fish oil เยอะมากในร้านขายยาซึ่งมันมีตั้งแต่แบบราคาแบบสองสามร้อยบาทไปจนถึงแบบราคาเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันเกี่ยวกับคุณภาพของน้ำมันปลาที่เอามาได้
อืมอืม
คือน้ำมันปลาเนี่ยหนึ่งคือมาจากแหล่งอะไร
อืม
สกัดมาจากยังไง
ปลานอร์เวย์
เออเป็นเป็นแหล่งของน้ำมันปลาที่เอามา แล้วก็ในเรื่องของการที่เอาน้ำมันปลาจากแหล่งนั้นมาเสร็จ เขาต้องมามีการตรวจสอบคุณภาพของน้ำมันปลาให้ได้มาตรฐานมากๆ
อืม
คำว่ามาตรฐานมากๆเนี่ยมันจะต้องมีกระทั่งใบที่ระบุออกมาเลยว่าน้ำมันปลานั้นน่ะมันอยู่ในเกรดไหน
อืมอืม อืม
เป็นเกรดยาไหม ราคาที่มันแพงมากๆเลยก็คืออาหารคุณภาพดีอะ
อืม อืมอืม
เกรดยา
อืมไม่แล้วถ้าหนูกินแบบสองสามร้อยบาทก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเกรดยาก็ได้อายุยังน้อยนี่
จริงๆถามว่าจะกินแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเราก็จะกลัวในเรื่องของการมีพิษโลหะหนักปนเปื้อน ดังนั้นถ้าจะกินแบบนั้นอาจจะต้องกินแล้วก็หยุดไปบ้าง
อืม อืม
อาจจะกินสักสองสามเดือน หยุดพักไปสักเดือนสองเดือนกลับมากินแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราก็รู้เราจะบอกว่าน้ำมันปลาเนี่ย
อืม
คิดอะไรไม่ออกก็ต้องกิน
น้ำมันปลา
คิดอะไรไม่ออกก็ต้องกิน
วิตามินดี
<laughs> เออ
จากคลิปก่อนนะคะ
ใช่ก็คือมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็น universal ที่เราคิดว่าเอ่อการเกิดภาวะต่างๆในร่างกายที่เราสุขภาพไม่ดีไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์เนี่ยมันเกิดจากเรื่องอะไรบ้างก็เรื่องการอักเสบเพราะการอักเสบเป็นหนึ่งในทฤษฎีของเวชศาสตร์ชะลอวัย
อืม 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 คือคืออย่างถ้าสมมติว่าถ้าน้ำมันปลาราคาถูกหน่อยแล้วมันอาจจะมีโลหะปนเปื้อนมีสารประหลอดอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายมากไหมอ่ะ
ปกติสารโลหะหนักที่ปนเปื้อนมาโดยเฉพาะในน้ำมันปลาเอาไม่ใช่แค่น้ำมันปลาก็คือโลหะหนักปนเปื้อนทั้งหมดเลยในโลกใบนี้ไม่ว่าจะมาจากการสูบบุหรี่มาจากอาหารการกินต่างๆมาจากน้ำประปาน้ำอะไรทุกสิ่งอย่างมันก็จะส่งผลในเรื่องของการมาสะสมในเนื้อเยื่อส่วนต่างๆที่เรากลัวมากๆหน่อยก็คือเป็นสะสมที่เนื้อเยื่อสมอง
อืมอืม อืม อืม
มีโอกาสทำให้เกิดภาวะความจำเสื่อมอัลไซเมอร์
อ๋อ
อะไรแบบนี้ได้เลย
อ๋อ อย่างนี้คือ คือถ้าจะกินวิตามินทั้งทีก็ต้องเลือก
อืม
คือถ้าเราจะกินวิตามินเพื่อสุขภาพทั้งทีเราก็ต้องเลือกวิตามินที่ดีกับสุขภาพไม่ใช่กินปุ๊บ่
อ่า ใช
ได้โลหะหนักได้ประหลอดเอา พี่คือแบบสมมติว่าเวลาเราไปซื้ออ่ะมันไม่ได้มี certificate ให้เราดูอะว่ายี่ห้อไหนมันมีประหลอดมีโลหะหนักมากน้อยแค่ไหนอะอย่างนี้เราควรจะต้องดูจากอะไรเป็นหลักเราควรจะต้องเลือกยังไงให้แบบให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยเราไม่น่าจะได้รับประหลอดหรือโลหะหนักแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมจริงๆแล้วหลักๆก็อาจจะมาดูในหน้าขวดอะเนาะแต่เอาจริงๆอะคือในไทยอะบอกบอกยากมากๆเลยว่า
อืม
น้ำมันปลานั้นน่ะมันเป็นคุณภาพขนาดไหนอะส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องหาตามต่างประเทศเป็นหลักเลยหรือว่าไม่งั้นก็อาจจะต้องสั่งผลิตที่จากแลบโรงงานยาที่เราเชื่อถือได้ว่ามันมีใบ
อืม อืม อืม
certificate มาแน่นอนแต่ว่าถ้าที่ต่างประเทศเราก็อาจจะเห็นข้างขวดเขียนว่าโอเค
อืม อืม
pharmaceutical grade fish oil อันเนี้ย
อ่า ถ้าเป็น pharmaceutical grade ซึ่งเป็นเกรดยา
เกรดยา
ก็ถือว่าอันนี้เขาก็คือมีการรองรับมาแล้ว
ใช่ แล้วเขาก็อาจจะมีแบบเขียนว่าให้ไปเช็คเว็บไซต์ได้ด้วยนะ
อ๋อ
ถ้าแบบที่ต่างประเทศนะเขาจะมีเขียนระบุตรงขวดเลยว่าโอเคเขาเป็นเกรดยานะ แล้วมีเว็บไซต์ให้คลิกเข้าไปด้วยว่าคุณนะเข้าไปเช็คตรงนี้ได้
อืม
แล้วเขาก็จะขึ้นของเขามาเลยว่าเนี่ยนะเป็นใบว่าเช็คเช็คมาจากแลบนี้มีค่า standard แบบนี้แล้วของตัวผลิตภัณฑ์เขาอะ
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
เจอตรวจพบแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ถ้าสมมติว่าคนที่หา Fish Oil Pharmaceutical Grade ไม่ได้เนี่ยแต่ว่าอาจจะมีแบบโรคความ
อืม
ไขมันในเลือดสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะจะต้องกินก็
อืม
กินแบบยี่ห้อแบบยี่ห้ออาจจะถูกลงมาหน่อยอย่างเงี้ยเราคือ
อ่า กินแบบบ้านๆได้ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ได้ไหม
ก็เอ่อ จริงๆแล้วนะ fish oil เนี่ยหลังจากที่บอกว่ามันช่วยเพิ่มไขมันดีแล้วก็ลดไขมันเลวใช่ไหม
อืม
ถ้าเขา รักษาอยู่ด้วยแล้วเขาอยากจะหาตัวเสริมเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องของไขมันในเลือดเขาอะ
อืม
การกินแบบบ้านๆก็ดีกว่าไม่กิน
กินแบบบ้าน
กินแบบบ้านๆคือตัวบ้านๆตัวเกรดบ้าน ไม่ใช่เกรดยาอะไรเงี้ยต้องเรียกเกรดอะไรดี
ๆอืม เกรด เกรดทั่วไป
เกรดเออเกรดทั่วไปที่ไม่ใช่เกรดยาก็ดีกว่าไม่รับประทานแต่ว่าไอ้เกรดทั่วไปอย่างที่บอกก็คือต้องระวังพิษของโลหะหนักดีๆด้วยเพราะเราก็ไม่รู้ได้แน่นอนว่าจริงๆแล้วมันมันมีมันมีอะไรปนมาหรือเปล่าหรือว่า
อืม อืม
เอ่อโรงงานนั้นมันได้มาตรฐานขนาดไหนหรืออะไรยังไงเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันก็ต้องต้องแบบลงลึกลงไปอีกอะเนาะ
อืม อืม
เออทั้งนี้ก็คือถ้าจะเป็นกินลักษณะนั้นเนี่ยก็อาจจะแนะนำว่าอาจจะกินสัก สองเดือนหยุดไปสักเดือนนึงกินกินหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็ดูในเรื่องของสุขภาพของตัวเองเข้าร่วม
อืม อืมก็อาจจะกินสักสองเดือนหยุดเดือนหนึ่งสามเดือนหยุดเดือนหนึ่งก็ยังพอไหว
อืม อ่าก็ยังพอไหวใช่
อืมแล้วสุดท้ายก็ถ้าสุดท้ายพอถึงคราวที่จะต้องตรวจสุขภาพก็อาจจะลองตรวจไปด้วยเลย
อืม อ่า
ถูกไหมคะ
ใช่ตรวจหมายถึงว่าตรวจตรวจค่าไขมันถูกไหมอ่าตรวจค่าไขมัน
ตรวจค่าไขมันตรวจ แล้วเดี๋ยวปกติถ้าหนูจะตรวจโลหะหนัก บนเปื้อนในเลือดหนูก็
หนูหนูสามารถตรวจได้ด้วยก็คือปกติ
อ๋อ
โลหะหนักในร่างกายเราสามารถได้ตรวจได้จากเลือดปัสสาวะแล้วก็เส้นผม
อืมโอเคก็ถ้าสมมติว่าอ่ะหนูกินไปก่อนแล้วก็อาจจะสักพอถึงคราวตรวจเลือดก็อ่ะลองดูสักหน่อยละกันว่าเอ้ยมีโลหะหนักปนเปื้อนหรือเปล่าถ้าไม่มีก็โอเคแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มและเริ่มมีแล้วอาจจะต้อง
อืม อ่า อ่า อ่า
เลือก fish oil ยี่ห้อใหม่
ใช่ Fish Oil ต้องเลือกดีมากๆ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 นี่ย้ำ
<laughs> ยาว
ย้ำอืม
คำถามสุดท้ายน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาต่างกันยังไง
เอออันเนี้ยจะบอกว่าเจอคนไข้แล้วก็คนรอบตัวมาถามเยอะมาก
เออ เพราะบางทีกิ่งไปแล้วกิ่งก็เลือกว่าเฮ้ยเอ๊ะที่เราควรที่เราจะต้องกินมันคือน้ำมันปลาหรือน้ำมันตับปลานะ
อ่า คือเกิดความสับสนเกิดความสับสน
เอ๊ะต่างกันยังไงเอ้ยไม่ไม่มีน้ำมันปลากินน้ำมันตับปลาแทนได้ไหม
เออ เออก็จริงๆแล้วอ่ะคำว่าน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะน้ำมันปลาก็คือปลา
อืม อืม
ทำมาน้ำมันไขมันอ่ะ
อืม
เออส่วนน้ำมันตับปลาก็คือเอามาจากตับของปลาเนาะตัวแรกก็คือที่มาต่างกันตับปลากับตัวปลา
อืม อืม
สองก็คือว่าในสารที่มีในน้ำมันตับปลาเนี่ย มันก็ไม่เหมือนน้ำมันปลาน้ำมันตับปลาจะประกอบไปด้วยวิตามิน
อืม
A และวิตามิน D เป็นหลัก
วิตามิน A วิตามิน D
ใช่วิตามิน A และวิตามินวิตามิน A หลักๆก็ช่วยบำรุงสายตาวิตามิน D ช่วยเรื่องของกระดูกและฟันแล้วก็ภูมิคุ้มกันในร่างกายคิดอะไรไม่ออกก็ต้องกิน
อืม วิตามินดี
อ่า เอาจริงๆแล้วถามว่าถ้าจะไปกินน้ำมันตับปลาเพื่อหวังเอาวิตามิน A และ D อืมไปแนะนำกินวิตามิน
อ่า
D ไปเลยจะดีกว่า
อืม
ส่วนวิตามิน A เนี่ย เอ่อแพทย์หลายๆท่านปัจจุบันนี้เราก็รู้สึกว่าวิตามิน A เนี่ยมันทำให้เป็นพิษต่อตับได้
อื
ในฟอร์มวิตามิน
ม
A เฉย
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินวิตามิน A เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ๆเรา ใช่เราไปเลือกกลุ่มที่เป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A จะดีกว่าเช่นหวังผลจะให้เกิด
อืม
ที่อวัยวะไหนๆเช่นบำรุงสายตาไปกินวิตามินอนุพันธ์อีกตัวหนึ่งแทนเช่นลูทีนเป็นต้น
อืม
อืม
โอเคค่ะวันนี้ก็ ได้ความรู้เรื่อง Fish Oil เยอะมากว่าหนึ่งนะคะ
อืม
Fish Oil เนี่ยควรจะเลือกซื้อโดยดูจากค่า อี พี เอ และ ดี เอช เอ เป็นหลัก
ถูกต้อง
เนาะก็เอาให้ อี พี เอ สูงกว่า ดี เอช เอ หน่อยสัก สี่ร้อย สามร้อย ส่วนค่ามิลลิกรัมรวมเราก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากก็คือประมาณพันมิลลิกรัมต่อวันแหละที่แนะนำให้รับประทาน
อ่าใช่
แล้วก็เวลาเลือกคือต้องเลือกเกรดที่ดี คือถ้าเราไม่มั่นใจเราก็จะต้องกินกินกินสามเดือนหยุดหนึ่งเดือน
อืม อืม
แต่ว่า Fish Oil เนี่ยเป็นวิตามินที่ไม่ควรเลือกของถูก
อ่า
กิน
ถูกต้อง อันนี้สำคัญมาก
เพราะว่า เพราะว่า Fish Oil เนี่ยคือถ้าเลือกของถูกกินเนี่ยแทนที่เราจะได้อะไรนะจะช่วยรักษาสุขภาพกลับกลายเป็นว่า
อืม
ทำลายสุขภาพมากกว่าจะช่วยร่างกายอีก
ใช่
ใช่ไหมหนูเข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้หนูจะไปซื้อ Fish Oil แล้วเดี๋ยวจะไปลองดูทุกยี่ห้อเลยว่า ยี่ห้อไหน อี พี เอ และ ดี เอช เอ สูงที่สุด
อ่า ลองดูนะ
<laughs> โอเค ได้ขอบคุณนะคะ
ค่ะบ๊ายบายแหละ
ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับฟัง ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ทำอะไรต่อนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ เจอกันรอบหน้า
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย